ครัวตระกูลเกตเองอาสาธุครับไปครับ อันนี้เป็นของท่าน เติมสุขปฏิวิรุจริตพุทธร้อน อา อิมานันโตและครอบครัวร้านเยเลี้ยงเจ๊ปิ๊ดสุขภาพแข็งแรงอายุยาวเป็นร้อยปีเนาะไม่ทุกข์ไม่โศกไม่ นาพรไทยและครอบครัว และก็ที่หัวใจและก็ปากหนึ่งบาทเออ ว่าเจ้าภาพเวียนรอบตรงนั้นนะครับก็ถือว่าได้ร่วมกันในขณะนี้ครับ
อ่าตลปัดนะครับมาทางด้านนี้เลยจ้ะ อ่าอาชา นะครับก็จะพุ่ม เคนนะครับ ตลปัดในขณะนี้ ครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเรียนเชิญทุกท่านครับได้ตั้งใจมาสามิ อามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉานังคัจฉามิยัมปิสังฆามิ
อาติยัมปิธัมมังสร
สรณังคัจฉามิ
เราจะได้ตั้งใจ ถวายผ้ากฐินทานนะครับเพื่อ นะโมตัสสะภะคะวะโต ปฏิฆเหตวา อาโต จาอิมินาทุเสนะ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สา ธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเป็นของคุณโยมธนพรอาถานและครอบครัว พร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชน ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินภารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาต
เจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระครูศีลสาราธิคุณ เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินภารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์
นะครับใจ สามสาธุ ใจสำคัญ นะครับ ตรงไหนก็ได้ถวายได้พระภิกษุได้ทุกพระคุณเจ้าทั้งหมดเลยจ้ะ มาถวายสถาน เจ้าหน้าที่เอาผ้า ไตรมาสสามเดือน ทอดถวายกันนะครับตอนนี้ก็ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนี้ ถวาย